สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจากกินตำบักหุ่งกับผัดหมี่อีสาน ซีอิ๊วข่อยซีอิ๊วดำข่อย รสซีอิ๊วดำขวมนะพี่น้องดำปื้อๆอยู่ ตอนผัดกันลืมใส่ซีอิ๊วดำมาเติมที่หลัง ผัดจนสีแล้วแล้ว <laughs> คุณพ่อว่าลืมใส่ซีอิ๊วดำ ปากเปิดปากขวดใหญ่ไว้พร้อมอีกต่างหากลืม ปลาจระเม็ด ผัดหมี่อีสานมันข่อยพี่น้อง ยำบุญยำงานเขาจอมาเค็ด จนหน่อยเป็นเห็ดแล้วมันกับ เอาใส่ใบตองให้ยุ้มให้ยุ้มให้ไปนั่งกินเล่น <coughs> ออกหวานๆจังหน่อย บางสูตรเพิ่นก็ใส่มะเขือเทศน้ำจ้ะ มะเขือเทศมันจะเฮ็ดให้สีเส้นสวยแล้วก็ นัว นัวมะเขือเทศออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ ผัดเส้นเลือดน้ำเนี่ยพี่น้อง เลือดข่อยมุ่นหมดข่อยผัดแห้งหลาย <laughs> ผัดโดนหลาย เหลือก้อนแค่นี้แหละ ผัดโดนบ่โดนจนเส้นขาดจนเลือดมุ่นนะพี่น้อง <laughs> ค่ะฟังเพลงเพลิน แต่ก็แซ่บ หน้าตาขี้ห้ายแต่แซ่บเราไม่เน้นหน้าตาค่ะอาหารข่อยสูตรของข่อย <laughs> เน้นความแซ่บกับความนัว สูตรทำกินได้ทำขายเจ๊ง หนึ่งซีอิ๊วก็จะแซ่บนะพี่น้องเนาะ <coughs> หรือราดพริก อยู่นี่มันมีเส้นสดพี่น้องเลย <coughs> เป็นเส้นแห้ง <coughs> เอาไปแช่น้ำก่อน แล้วก็จั่งเอามาผัด คันมีเส้นสดบ้านเฮาผัดแป๊บเดียวก็สุกเส้นก็งามพร้อมบ่ขาดจั่งซี้ เนื้อมันอยู่ตรงหัวหลายๆ เดี๋ยวเอาไปแทะที่หลัง หลังไมค์จ้ะ ปลาแดก ปลากระเดิด อืม แซ่บพี่น้อง แปลงร่างเป็นสีชมพู โอเคครับพี่น้อง จะพังหัวปลาก่อนมาที่นี่ <laughs> ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ซับสไครบ์นะครับพี่น้องค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันนะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย